เรนโอ้โห ผ่าพายุฝนมาอีกแล้ว ลูกสาวพ่อว้าว โอ้สภาพคือสุดแต่ว่าข้าวจี่ฮะ หิวเหรอลูกฮะโอ้ หิวอ่ะขอมือ ขอมือขอมือโอ้ดูมอมแมมเลยครับมอมแมมเลยครับอืมอ่ะข้าวตีอ่ะอ่ะเดี๋ยวทำข้าวไปกินนะรอแป๊บหนึ่งลูกรอแป๊บหนึ่งเออเออเออเปียกหมดเลยเป็นลูกหมาตกน้ำเลย คุณนะ ครับครับครับรู้ว่าหิวรู้ว่าหิวเออเออรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเออลูกสาวพ่อมาแล้วนู่นน่ะก็ตีอ่ะห้ามทำกันนะ นี่วันนี้พ่อ กินข้าวของพ่อเลยนะเดี๋ยวพ่อแบ่งข้าวให้มามาไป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  ไปไปไปมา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  มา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 อุ้ยไปไปไปตรงทำข้าวกันไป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 เอาไปไปไปเอาไปไปไปเอาไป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 อันนั้นนั่นนั่นโกตีโกตีไม่ทำกันเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะมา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  เอามามามานั่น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  เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวพ่อฟาดให้นะ โกตีเนี่ยนิสัยไม่ดี เออรักเหมือนกัน เออ นี่วันนี้พอมีข้าวมีหมูยอ มีไก่นะลูกเดี๋ยวมีก๋วยจั๊บด้วยอ้าขอมือก่อน ขอมือก่อนครับขอมือขอมือเน่าๆหน่อยมาเลย ขอมือข้าวจีหน่อยลุยฝนมาหาพ่อขอข้าวกินนะโอ้ดูมอมแมมครับสภาพ โกตีเขานอนอยู่ตรงนี้เลยไม่เปียกเลย อันนี้ลุยฝนผ่าป่าอ้อยหมาขอมือ อันแน่มือเน่าให้แล้วอีกครั้งหนึ่ง เออโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรอแป๊บนึงพ่อทำให้เออเสร็จแล้วครับข้าวของคนสวยกับสุดหล่อนะอ่ะข้าวจีขอมือก่อนมาเร็วกินข้าวขอมือ ขอมือเร็วมากินข้าวเลยลุยฝนมาเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร มางั้นไปไปกินข้าวกัน วันนี้มีข้าวนะครับอาหารเม็ดผมหมดนะครับมีข้าวมีไก่มีหมูยอทอดมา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 อันนี้โดดเลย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 หางกระดุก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 เออให้โกจีเยอะกว่าหน่อยนึงเนาะโกจีมาวันเว้นวันเนาะโกตีอยู่ทุกวันอันนี้เนี่ยโกจีกินนี่อึ๊บ อ่ะ โกจีกินในหม้อข้าวพ่อโกตีไม่กินนี่ อึ๊บอืม อ่ะ ไปบุญรักษา เดี๋ยวพ่อเอาน้ำมาให้ ฝนตกก็ผ่ามาเนาะอีอ้วนเนาะโอ้โห โกตีก็หมดครับ ข้าวจีล่ะโอ้ข้าวจีหมดเกลี้ยงเลย ยังไงลูกเอ๊ะอิ่มไหมนะพ่อมีน้อยอ่ะวันเนี้ย ข้าวพ่อมีน้อยพ่อกินแค่คำสองคำก็แบ่งให้พวกหนูเลยเนาะ เออกินหมดเลยนะโอ้เดี๋ยวพ่อไปเอาขนมมาให้อีกคนละชิ้นดิ มามาเดี๋ยวพ่อไปหาขนมเหมือนข้าวจีไปเล็มหม้อเปล่าสงสัยไม่อิ่ม เออเดี๋ยวพ่อไปเอาขนมมาให้เนาะ แล้วกินข้าวไม่อิ่มกันอ่ะ พ่อมีขนมให้คนละอันเนาะอ่ะให้ข้าวจีกัน อ่ะเอาก๋วยเตี๋ยวนี่ เออคนละอันไป ไป ไปเพิ่มพลังนะลูกเนาะ อืมนมมมมมกินข้าวไม่อิ่มฝนตกนะครับพายุเข้าไปลูกไปกินซะ แล้วพ่อเก็บชามล้างแล้วพ่อไปทำงานแล้วนะ เออบุญรักษามาทุกวันอ่ะเข้าใจไหม เข้าใจไหมอ้วนอืมมาทุกวัน